สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคลับออนไลน์วันนี้ใช้มือถือแชร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าเปิด hotspot มือถือ ดีหรือไม่ดี หรือจะไปซื้อ Pocket Wi-Fi สรุปเลยนะครับว่าใช้ดีใช้ได้ ผมไปเจอคอนเทนต์เกี่ยวกับ hotspot มือถือ ว่ามีข้อเสียนู่นนั่นนี่มือถือเสื่อมพัง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ประเด็นแรกพูดถึงสเปคมือถือก่อนเลยคือ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับชิปประมวลผล สเปคของ ซี พี ยู หรือชิปประมวลเครือข่าย คุณลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่า มือถือค่ายไหนที่มีความเสถียร ผมใช้เป็น Oppo เอ สิบเจ็ด RAM สี่ จิก ประมวลผลเป็น Helio G จี สามสิบห้า Octa Core ณ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ rate ราคา สามพัน ก็สามารถแชร์ Hotspot Wi-Fi ได้โดยเครื่องไม่ร้อนมาก แต่มันก็มีร้อนแน่นอน และระบบของทางมือถือเขาจะเตือนทุกหนึ่งชั่วโมงว่าคุณคุณเปิด Hotspot เป็นเวลานานแต่ประสบการณ์จริงคือมันไม่ได้ร้อนมากขอไม่ว่าสเปคจะแรงแค่ไหน ไม่ควรเล่นเกมไปด้วย ปล่อย Hotspot ไปด้วยอันนี้ไม่ควรนะครับ สามารถดู YouTube เล่นเฟซหรือใช้งานแอปธรรมดาได้ตามปกติเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเปิด Hotspot เกี่ยวกับแบตเตอรี่ครับว่าเปิดตั้งแต่เช้าเลย ประมาณสักหกโมงเช้า แบตเตอรี่เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ Oppo เอ สิบเจ็ด ค่ายรองลงมาอย่างเช่น Tecno หรือค่ายอื่นๆ น้องใหม่ที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่อึดทน ห้าพัน หกพัน มิลลิแอมป์น่าจะใช้ได้นานพอสมควรนะครับ ราคาก็ต่ำประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ก็มีเยอะแยะครับ เทคโนโลยีปัจจุบันนี้ไม่น่าจะทำให้แบตร้อนจนเกินไป เกี่ยวกับ ซี พี ยู เกี่ยวกับการ์ดตัวชิปที่ควบคุมแชร์ hotspot ต่างๆ นั้น ผมเชื่อว่าเขาพัฒนาได้ดี ข้อเสียของ Pocket Wi-Fi คือแบตมันไม่ค่อยอึด ราคาก็ไม่ใช่จะถูกๆนะครับ ซื้อ Pocket Wi-Fi แล้วมันเล่นแล้วมันดู YouTube เล่นเฟซได้ไหมล่ะทำงานออนไลน์อาจจะใช้เป็นเครื่องตอบแชท Messenger Inbox Page Line Official Account มือถือเครื่องหลัก บางทีเราก็โทรคุยงานติดต่อกันมันไม่สามารถที่ตอบแชทได้อย่างรวดเร็วมันมันคนที่ทำงานออนไลน์ก็ต้องใช้มือถือหลายเครื่อง เครื่องที่ใช้ปล่อยสัญญาณ Hotspot เนี่ยก็เอาไว้ตอบแชทเฟซไลน์ถึงแม้ว่าจะเปิดแชร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือ Hotspot มือถืออยู่ก็เล่นได้ครับไม่มีปัญหา เครื่องไม่ร้อนมากจากประสบการณ์จริง คือใช้ได้ยาวนานมาก เหลือน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สักประมาณ สองทุ่มนะครับ จากหกโมงเช้าถึง สองทุ่มเลยนะ ถ้ามีการเล่นแอปเหล่านั้นบ้าง แต่ถ้าไม่เล่นแอปอะไรเลยใช้แชร์ ใช้แชร์อินเทอร์เน็ต เปิด hotspot อย่างเดียวเนี่ยผมว่าน่าจะได้ถึงประมาณสัก ห้าทุ่มเลยทีเดียวนะครับ มีข้อเสียนิดนึงนะครับ คือมันจะเตือนบอกว่ามีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ นานจนเกินไป คุณควรปิดบ้าง มันมันเตือนแค่นี้ หรือมันอาจจะปิดให้เราอัตโนมัติ เราต้องมาคอยเปิด ไม่มีปัญหาก็จะ refresh สัญญาณโดยการกดโหมดเครื่องบิน ก็ปิดโหมดเครื่องบินแล้วค่อยเปิดสัญญาณ hotspot ใหม่อีกครั้งนะครับ แก้ปัญหาเวลาที่เน็ตมันหลุด Android เนี่ยมันมันมันมองว่าเราใช้สัญญาณ hotspot เป็นเวลานานจนเกินไป ในถือบางรุ่นนะครับ แล้วแต่ระบบของเขาอะครับ แต่ส่วนมากก็เปิดได้ยาวนานพอสมควรครับ ผมก็ใช้มือถือในการแชร์สัญญาณอินเทอร์เน็ต เปิด hotspot มือถือนั่นเองครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ